สวัสดีครับทุกท่านพบกับช่องจิรนันท์บอนสี วันนี้ผมจะมาแกะกล่องพัสดุบอนสีที่มีชื่อว่าเทพสายรุ้งนะครับ ซึ่งเทพสายรุ้งต้นนี้ผมได้สั่งมาจาก Facebook ที่มีชื่อว่าข้าวหอมนิรดา นี่คือ Facebook ของคุณข้าวหอมนิรดานะครับ นี่กล่องพัสดุเพิ่งมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ รีบถ่ายคลิปเลยนะครับเพื่อไม่เสียเวลาแกะกันเลย ว้าวเทพสายรุ้งนะครับเดี๋ยวขอแกะตรงนี้แป๊บหนึ่งนะ มีป้ายชื่อมาให้ด้วยแจ๋ว นี่นะครับต้นจริงสวยมากๆนี่คือเทพสายรุ้งนะครับ กล้องไม่สวยนะครับแต่ต้นจริงสวย <laughs> อีกแล้วนะเป็นใช้โทรศัพท์ที่กล้องไม่สวยนะครับต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมดเวลาแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ